ตอนที่ 1159 พลังของดาบ เชนยูดี้ไม่ทราบความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจียงเชนแต่เธอรู้ทักษะดาบของเจียงเฉิน แบล็กกี้ก็รู้เพราะเขากำลังฝึกฝนอยู่ในห้วงเวลาของเซียนฟู และเขารู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกดาบที่อุตสาหะของเจียงเชนเฉินยู่เตี๋ยพูดด้วยรอยยิ้มว่ารอดูการแสดงสิชงห่าวเผชิญหน้ากับความเย่อหยิ่งของเจียงเฉินชงห่าวพูดอย่างดูถูก คุณยังมี3คนที่จะเข้าร่วมกองกำลังกับคุณอีกไหมฉันพอแล้วไอ้หนูคุณทำขยับถ้าคุณสามารถผ่าน3กระบวนท่าจากมือของฉันแม้ว่าฉันจะแพ้ฉันก็จะให้ยาปีศาจแก่คุณเจียงเฉินโกรธมากและชงเฮา ก็หยิ่งยโสเช่นกันนี่คือความมั่นใจของเขาในความแข็งแกร่งของเขาและการยืนยันของเขาว่าเขาเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เจียงเฉินส่ายหัวเล็กน้อยชงเฮาถาม คุณหมายความว่าอย่างไรเจียงเชนกล่าวอย่างเฉยเมยฉันไม่มีความเกลียดชังใดเกลียดชังใดกับคุณไม่จำเป็นต้องไร้ความปราณีดังนั้นเรามาตัดสินใจผลลัพธ์กันถ้าคุณรับฉันได้ดาบต่อให้เจ้าชนะข้าก็ไม่มีวันมีส่วนร่วมในเรื่องของหยาตันแต่ถ้าเจ้าแพ้ เจ้าต้องคืนเหยาดานและยอมรับผิดแล้วยังไงล่ะฮ่าฮ่าชองห่าวตะโกนเสียงดังหัวเราะ ยิงหลังจากพูดเขาก็วางมือบนหลังและพูดว่าเด็กๆคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้เจียงเฉินก็ส่ายหัวเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเขาหยิ่งยโสในขณะนี้ไซลินยูและลินดง ต่างก็ก้าวถอยหลังเล็กน้อยเพื่อปลดปล่อยพื้นที่นี้ทั้งสองกำลังยิ้มพวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของชงเฮาแม้ว่าทั้งสองจะรวมพลังกันแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ต่อสู้ตอนนี้ เด็กที่ไม่รู้จักต้องการท้าทายชงเฮาเจียงเชนยืนอยู่ที่นั่นถือดาบมังกรตัวแรกดาบมังกรเล่มแรกเป็นสีทองดาบยาวในมือของเขาถูกชี้ไปทางแนวนอนเอาละฉันจะไปไปกันเถอะ ชงห่าววางแขนบนหลังของเขาการแสดงออกของเขาสงบลงและเขาไม่ได้นึกถึงเจียงเฉินเลยในขณะนี้เจียงเชนย้ายคนนอกเห็นเพียงว่าเขากำลังถือดาบยาวอยู่และเมื่อร่างกายของเขาขยับแสงดาบก็ส่องประกาย และเขาก็ปรากฏตัวขึ้นข้างช่องห่าวชงเฮายืนอยู่ที่นั่นเขาไม่เคยรับเจียงเชนในสายตาของเขาแต่เมื่อเจียงเชนย้ายไปเขาก็ตะลึงทันทีที่เจียงเชนเคลื่อนไหว เขาก็สัมผัสได้ถึงออร่าที่ไม่ธรรมดาเขาต้องการจะเคลื่อนไหวแต่เขาไม่รู้ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรเพราะเขาเห็นการเคลื่อนไหวของดาบที่สวยงามนับไม่ถ้วนจากดาบของเจียงเชนอย่างไรก็ตามเมื่อมองดูมัน มีดาบเพียงเล่มเดียวในเวลานี้เขารู้สึกงุนงงเล็กน้อยในช่วงเวลาแห่งความมึนงงนี้เจียงเชนได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขาและดาบในมือของเจียงเชนได้ถูกวางไว้ที่คอของเขาแล้วรอบๆผู้คนนับพันรวมตัวกันแต่สถานที่นั้นเงียบอย่างถึงตายทุกคนต้องไปที่ฉากนี้เกิดอะไรขึ้นผ่านไปไม่กี่วินาทีก็มีใครบางคนอุทานขึ้นทำไมชงเฮาไม่หลบล่ะ ทำไมเขาถึงยืนอยู่ที่นั่นทุกคนงงคุณชงเฮาก็มีท่าทีตื่นตระหนกเช่นกันช่วงเวลาที่เจียงเชนชักดาบออกมาเขารู้สึกว่าการล่าถอยทั้งหมดของเขาถูกปิดกั้น และเขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวอย่างไรเขาก็จะไม่สามารถคว้าดาบของเจียงเชนได้ดาบเล่มนี้ดูธรรมดาครอบคลุมทุกอย่างดาบเล่มนี้ดูธรรมดาแปลกมาก ดาบเล่มนี้ดูเหมือนจะเสริมความว่างเปล่าทำให้เวลาแข็งแกร่งขึ้นและทำให้ผู้คนไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เม็ดเหงื่อปรากฏขึ้นบนหน้าผากของชงเฮาเขาไม่ได้คาดหวังว่าเจียงเชน เด็กคนนี้จะเชี่ยวชาญการใช้ดาบที่น่ากลัวจริงๆในระยะไกลควิ่งกิ้งตกตะลึงอะไรนั้นนี่มันวิชาดาบแบบไหนกันเธออุทานแม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พลังเหนือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่หรือจากตระกูลโบราณเธอได้เห็นทักษะการใช้ดาบมากมายแต่เธอก็ยังตกใจกับทักษะดาบของเจียงเชนลินยูอันก็ตกตะลึงด้วยท่าทางไม่เชื่อในระยะไกลดาบในมือของเจียงเชน ถูกวางลงบนคอของชงเฮาเขายิ้มเบาๆหยิบดาบมังกรเล่มแรกในมือออกแล้วกล่าวว่าจงเฮาเจ้าพ่ายแพ้แค่ดาบเล่มนี้ถ้าข้าไม่ปล่อยมือไว้ตอนนี้เจ้าคงล้มลงกับพื้นเสียงของเฉินดังขึ้น ผู้คนรอบตัวเท่านั้นจึงตระหนักถึงความจริงนั่นคือเจียงเฉินที่แข็งแกร่งมากแข็งแกร่งอย่างน่าเกรงขามแข็งแกร่งพอที่จะทำให้ช่องหาวไม่ใช่ศัตรูตัวเดียวเรียก เสียงหายใจหอบดังขึ้นชงเฮาเฉยชาเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวและคำรามไม่มันไม่นับเจียงเชนกลับมาอีกครั้งเจียงเชนมองไปที่เขาและพูดเบาๆทำไมคุณถึงไม่เป็นเช่นนั้นอย่าพูดอีกเลยมาสักครั้งแม้ว่าคุณจะมา10 ครั้ง100 ครั้งด้วยความสำเร็จในปัจจุบันของคุณคุณยังคงใช้ดาบของฉันไม่ได้วิชาดาบของเจียงเชน ถูกสร้างขึ้นโดยโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งในสมัยโบราณภายใต้การแนะนำของสุสุเขาใช้ความพยายามนับไม่ถ้วนในการฝึกฝนดูเหมือนดาบธรรมดาแต่มีการเคลื่อนไหวของดาบที่ละเอียดอ่อนนับไม่ถ้วนแน่นอนเจียง เชนยังไม่ได้รวมศาสตร์ดาบทั้งหมดที่เขาเรียนรู้จากสมัยโบราณเมื่อเขารวมดาบของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นและเมื่อความแข็งแกร่งของเขาดีขึ้นเมื่อเขาเรียนรู้การเป็นนักดาบมากขึ้นเรื่อยๆและเขารวมเอาทักษะการใช้ดาบทั้งหมดที่เขาได้เรียนรู้ดาบของเขาจะยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆคุณใช้ภาพลวงตาชงห่าวปาดเหงื่อที่หน้าผากของเขาและพูดว่า ถ้าเป็นการแข่งขันที่เปิดกว้างและยุติธรรมฉันสามารถเอาชนะคุณได้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวโอเคฉันจะให้โอกาสคุณมือของเจียงเชนดาบยาวของเขาชี้ในแนวนอนอีกครั้งมองไปที่ชงเฮา ที่ไม่เต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้และกล่าวว่าคุณสามารถย้ายได้คือในมือของชงเฮาดาบยาวปรากฏขึ้นและด้วยรูปลักษณ์ของดาบยาวการแสดงออกของเขาเต็มไปด้วยรัศมีที่น่าสะพรึงกลัว ลมหายใจแห่งการชำระให้บริสุทธิ์ขั้นที่8ได้รั่วไหลออกมาจนหมดก่อตัวเป็นรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวและบึงแห่งนี้ก็ได้รับผลกระทบเอาละลมหายใจอันแรงกล้า นี่เป็นพลังของมหาอำนาจในขั้นที่8ของการเป็นนักบุญหรือเปล่าผู้ฝึกตนที่เฝ้ามองดูผู้คนที่มีชีวิตชีวาอยู่รอบๆรีบถอยกลับอย่างรวดเร็วเพราะกลัวว่าจะได้รับผลกระทบอย่างไรก็ตาม ลมหายใจนี้ไม่มีผลกับเจียงเฉินเลยอาณาจักรของชงเฮาอยู่ในขั้นที่8ของการเป็นนักบุญและร่างกายของเจียงเชนก็อยู่ในขั้นตอนที่8ของการเป็นนักบุญและเขาได้มาถึงขั้นกลางแล้ว ภายใต้การจ้องมองของทุกคนเจียงเชนได้เก็บดาบในมือของเขายกมือขึ้นบนหลังของเขามองไปที่ชงเฮาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าครั้งนี้ฉันจะไม่เคลื่อนไหวคุณสามารถเคลื่อนไหวได้ ถ้าเจ้าทำร้ายข้าได้ก็นับว่าข้าแพ้เจ้าเด็กหญิงติดพันความตายชงเฮาแดลูกเขาเป็นนักมายากลที่ยิ่งใหญ่รุ่นของอัจฉริยะโดนด่าขนาดนี้เมื่อไหร่ ตายหลังจากคำแห่งความตายออกมาดาบยาวในมือของเขาก็พุ่งออกมาด้วยแสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นร่างกายก็พุ่งเข้าหาเจียงเชนและดาบในมือของเขากดลงที่หน้าอกของเจียงเชนโดยตรงเจียง เชนยืนอยู่ที่นั่นไม่นิ่งเหมือนภูเขาเมื่อดาบแทงเข้าที่หน้าอกของเขาร่างกายของเขาก็ถูกเขย่ากลับด้วยพลังอันทรงพลังการโจมตีถอยเจียงเชน ถอยห่างออกไป 200-300 เมตรก่อนที่จะต่อต้านกองกำลังนี้เสียงดังกราว ดาบยาวในมือของชงเฮาหักโดยตรงในทางกลับกันเจียงเชนตบหน้าอกของเขาเสื้อผ้าของเขาถูกเจาะเห็นได้ชัดว่ามีคราบเลือดที่หน้าอกของเขาอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงร่องรอย ดาบที่แข็งแกร่งของชงเฮาไม่ได้ทำร้ายเจียงเชนเหล่าอัจฉริยะนับไม่ถ้วนรวมตัวกันอยู่รอบๆคนเหล่านี้ล้วนตกตะลึงตะลึงพรึงเพริด บทที่ 1160 การจับกุมดาบของชงเฮาแทงทะลุเสื้อผ้าของเจียงเชนเท่านั้นแต่ทิ้งร่องรอยไว้บนร่างกายของเขาแต่ไม่ได้เจาะผิวหนังของเขาอย่างไรก็ตามพลังของดาบของเขานั้นแข็งแกร่งมาก แม้ว่าดาบจะไม่แทงทะลุร่างกายของเจียงเชนก็ตามเจียงเชนก็ถูกพลังงานเลือดที่น่าตกใจกวาดไปถ้าไม่ใช่เพราะการปราบปรามของเขาเขาคงจะพ่นเลือดออกมาโอเคน่ากลัวจังร่างกายแย่มากจริงๆฉันคิดว่าวิชาดาบของเขาคงอยู่ยงคงกระพันแล้วแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการฝึกฝนมาอุทาน คุณชงห่าวก็ตกตะลึงเช่นกันเขาไม่เชื่อว่าเขาไม่สามารถทำร้ายเจียงเฉินด้วยกำลังทั้งหมดของเขาความแข็งแกร่งทางร่างกายของเด็กคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน ในระยะไกลควิงกิ้งตกตะลึงเธอยังคงจำได้ว่าตอนที่เขาอยู่ในเฮฟเวนลี่คอร์ดมาก่อนเจียงเชนหยิบฝ่ามือทั้งสามของซิชู่เฮงโดยไม่ทำร้ายเขาอย่างไรก็ตามซิชู่เฮงไม่สามารถเทียบได้กับเฮา และเขาใช้ดาบในครั้งนี้เด็กคนนี้ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้งและแม้แต่ชงเฮาก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาในปัจจุบันอย่างน้อยก็อยู่ในขั้นที่ 8 ของการเป็นนักบุญวูเครื่องหมายตัวหนอนควิงกิ้งหายใจเข้าลึกๆเมื่อเขาอยู่ในตระกูลโบราณเจียงเชนยูอัน ห่างไกลจากความแข็งแกร่งขนาดนั้นเธอไม่เคยคาดหวังว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจียงเชนจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเจียงเฉินเหยียดมือออกและตบหน้าอกของเขายิ้มฟันแล้วพูดว่า พลังของดาบของคุณยังแรงมากมันเจ็บนิดหน่อยฉันชงห่าวเปิดปากของเขาแต่เขาไม่รู้จะพูดอะไร ความมั่นใจของเขาโดนเจียงเชนยิ้มและถามว่าคุณยังต้องการเปรียบเทียบคุณยังต้องต่อสู้หรือไม่ถ้าไม่คุณแพ้หรือไม่ตามข้อตกลงก่อนหน้านี้ถ้าคุณแพ้คุณจะต้องเอายาอสูรออกหลังจากพูดเจียงเฉิน เธอหันกลับมาเดินไปทางควิงกิ้งควิงกิ้งมองเจียงเชนแปลกๆในขณะนี้เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรจริงๆเจียงเชนยิ้มและพูดว่าเป็นอย่างไรบ้างฉันไม่ทำให้คุณผิดหวังใช่ไหมประหลาด คอของควิงกิ้งขยับเล็กน้อยและเธอพูดคำสองคำนี้ขณะที่ลินยูอันที่อยู่ข้างๆเธอก็เป็นเช่นนั้นตกใจที่เธอพูดไม่ออกถ้าเขาเผชิญหน้ากับชงเฮาแม้ว่าเขาจะไม่ถูกฆ่าในระยะเวลาอันสั้น เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างแน่นอนและเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถต้านทานดาบของชงเฮาได้หลังจากที่ปรากฏตัวข้างควิงกิ้งเจียงเชนมองไปที่ชงเฮาที่เฉื่อยชาอยู่ไม่ไกลและพูดว่า ทำไมคุณยังต้องการสู้ชงเฮาสูดลมหายใจยาวๆหยิบยาปีศาจที่เขาคว้ามาก่อนหน้านี้แล้วโยนมันออกไป มามากกว่าชิงชิงเอามันชงเฮากล่าวว่ามันเป็นความผิดของฉันฉันขอโทษคุณหลังจากพูดเขามองไปที่เจียงเชนคำต่อคำลานสวรรค์เจียงเชนใช่ไหมฉันจำคุณได้ตอนนี้ฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณฉันจะสู้อีกครั้งในภายหลังเจียงเชนเหลือบมองแล้วหันหลังไปทางซ้ายวุ้ยหลังจากที่ทั้งสามคนจากไป ผู้คนที่มองดูการต่อสู้จากระยะไกลก็สูดหายใจเข้าลึกๆแข็งแกร่งเกินไปเขามีความแข็งแกร่งเช่นนี้และเขาไม่มีศัตรูในโลกดึกดำบรรพ์ เขาควรไปที่โลกเพื่อแข่งขันเพื่อสร้างและต่อสู้กับอัจฉริยะของโลก 3,000 ใช่ฉันไม่นึกเลยจริงๆว่าขุมพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จะปรากฏขึ้นในศาลสวรรค์มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง เจียงเชนไม่สนใจมันเขาเหลือบไปที่ควิงกิ้งโบกมือให้เธอและพูดว่าฉันเอายาอสูรกลับมาให้คุณแล้วฉันจะไปก่อนหลังจากพูดเสร็จเขาก็หันหลังกลับและจากไปเจียงเฉินชิงชิงกล่าวเจียง เชนหันไปมองเธอและถามว่ามีอะไรผิดปกติควิงกิ้งลังเลในเวลานี้เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไม่เป็นไรเจียงเฉินไม่สนใจมันมากนักหันหลังและจากไปและมาที่ฝั่งของเสี่ยวเฮยและเฉิน ยู่เตี๋ยเซียวเฮยยกนิ้วโป้งเจ้านายน่าทึ่งมากฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้ฝึกฝนร่างกายจะแข็งแกร่งขนาดนี้ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันจะไปตามเส้นทางของการฝึกฝนร่างกายด้วยถนนสู่การฝึกร่างกายเป็นเรื่องยากมาก คุณทนความเจ็บปวดนี้ไม่ได้เซียวเฮยไม่มีความสุขในทันทีและพูดอย่างไม่พอใจ ตลกจริงๆคุณทนได้ทำไมฉันถึงทำไม่ได้โอเคฉันรู้ว่าคุณทำได้ธนทุกไปกันก่อนหามอนสเตอร์ที่ทรงพลังเพื่อฆ่าหลังจากฆ่าแล้วออกจากที่นี่ก่อนฉันโลภมากสำหรับหลงหยวนเข้าสู่10อันดับแรก เข้าสู่หลงหยวนความแข็งแกร่งของฉันสามารถปรับปรุงไปสู่ระดับที่สูงขึ้นบางทีความแข็งแกร่งทางกายภาพอาจถึงอาณาจักรธรรมทั้งสามคนพูดออกไปและหัวเราะทั้งสามยังคงค้นหาสัตว์ประหลาดในภูเขาวันกุ ต่อไปอย่างไรก็ตามหลายวันผ่านไปและมอนสเตอร์ที่พบมีความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำและไม่มีมอนสเตอร์ในระยะที่8ของนักบุญในขณะนี้กลุ่มคนลึกลับปรากฏตัวขึ้นในภูเขาวันกุ คนเหล่านี้สวมเสื้อคลุมสีดำและหน้ากากมีพลังมากพวกเขาเริ่มมองหาพระในภูเขาวันกุพระทั้งหมดที่พวกเขาพบถูกจับกุมคืนหนึ่งเจียงเชน เซียวไฮและเชนยูดี้นั่งริมแม่น้ำแม่น้ำถูกไฟไหม้สามคนกำลังมีบาร์บีคิวบอสเซียวเฮยพูดขณะย่างหลายวันผ่านไปแล้วแต่ฉันไม่พบสัตว์ประหลาดที่ทรงพลัง ไม่มีปัญหาถ้ามันเป็นเช่นนี้เจียงเฉินพูดเบาๆไม่ต้องกังวลรับไปเวลาของคุณดูสิการแข่งขันครั้งนี้จำกัดเวลา1 เดือนและเวลายังอีกนานใช่เฉินยู่เตี๋ยเม้มริมฝีปากแล้วยิ้ม คุณกังวลเรื่องอะไร บูม ในขณะนี้มีเสียงต่อสู้มาแต่ไกล จุด เมื่อทั้งสามได้ยินเสียงการต่อสู้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นและมองด้วยตา พระภิกษุหลายรูปวิ่งมาแต่ไกลพวกเขาทั้งหมดได้ระบาดเจ็บและดูอับอายมาก และข้างหลังพวกเขา มีบางคนสวมชุดคลุมสีดำและสวมหน้ากากสีดำ ช่วยด้วยช่วยด้วย เมื่อพระภิกษุหลายรูปเห็นใครคนหนึ่งก็รีบคว้าฟังช่วยชีวิตทันที ก่อนที่เจียงเฉินจะพูดได้เฉินยู่เตี๋ยก็ชักดาบออกมาส่องร่างของเขา ปรากฏตัวต่อหน้าชายชุดดำหลายคนและถามว่าคุณเป็นใคร อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ของเชนยูดี้ได้อย่างไรหลังจากการต่อสู้มากกว่า10 รอบคนเหล่านี้หนีไปด้วยความอับอาย เฉินยูดี้ หันหลังกลับที่เจียงคนเหล่านี้แข็งแกร่งมากพวกเขามาถึงขั้นที่8ของการเป็นนักบุญแล้ว เจียงเฉินนบยักหน้าเบาๆมองไปที่พระที่ได้รับบาดเจ็บ 2-3 คนและถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนเหล่านี้ทั้งหมดนั่งอยู่บนพื้นดินเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของพวกเขา หนึ่งในนั้นกล่าวว่าฉันเราไม่รู้มีคนชุดดำแบบนี้อยู่ในภูเขาวันกุมากมายพวกเขาจับพระที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้และหลายคนก็ถูกจับเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเฉินก็ขมวดคิ้ว จับกุมพระที่เข้าร่วมการแข่งขันใช่คนเหล่านี้มีพลังมากและเราไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยเซียวเฮยพึมพำคนเหล่านี้เป็นใครเฉินยูดี้คิดหลังจากคิดหาในขณะที่เขาพูดว่า อาจเป็นเพราะความยากที่เพิ่มขึ้นหรือไม่เป็นไปได้เจียงเชนพยักหน้าและกล่าวว่าสถานที่ของการแข่งขันได้รับการตัดสินโดยเอ็กวนเชียนเซกและนี่คือการแข่งขันในพริมิทีฟเรียว พระที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้มาจากทั่วพรามอเดียลเรียวใครจะกล้าคัดค้านอาณาจักรบรรพกาลทั้งหมดทั้งสามทำการวิเคราะห์อย่างง่ายๆในความเห็นของเจียงเชน สิ่งนี้ควรได้รับการจัดเป็นพิเศษโดยเอ็กวนเชียนเซกจุดประสงค์คือเพื่อเพิ่มความยากของการแข่งขันครั้งใหญ่และเพิ่มความยากลำบากในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งใหญ่เพื่อฆ่าสัตว์ประหลาด